อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ เอ ถ้าฉันไม่ให้พวกนั้นมาโรงเรียนฉันละก็ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะ
นั่นผอเพนดาต้าเขาจะมาประกาศอะไร อ้าวทำไมผอเพนดาต้าไม่มาประกาศล่ะทำไมทีนี้ออกไปข้างนอกล่ะ เออเออนั่นสิร้อยวันพันปีฉันไม่เคยเห็นผอเพนดาต้าออกไปข้างนอกนะ
หรือว่าเขาจะไปยืดเส้นยืดสายน่ะ
ยืดเส้นยืดสายอะไรของนายเนี่ย
โอ้ย นี่มันบาเรนี่นะอืมนางเพนดาต้า แกมันร้ายมาก แกรู้ได้ไงว่าฉันใช้วิธีนี้มา
โอ๊ยนี่ป้าเรียนหรือน้ำกรดเนี่ยมันช่างปวดเหลือเกิน
เจ้าชายแมวคารามัส กล้าดียังไง มายึดอำนาจโรงเรียนเวทมนต์และก็จะมาเป็นผอ.โรงเรียนแทนฉัน ไม่มีทางหรอกนะ และที่สำคัญนี่คือบาเรีย ใครที่แปลกหน้าแปลกปลอมเข้ามาแล้วก็จะต้องโดนไฟเผาและปวดทุกข์ทรมาน
อืม แกร้ายมากนะนะนางเพนดาต้า แน่นอน สงครามครั้งนี้ยังไม่จบหรอกนะ ไปกลับ
สวัสดีค่ะคุณครูชาเลน
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับคาบของครูชาเลนเอง และคาบนี้ครูจะให้ทุกคนปรุงยากันนะครับ อ่าเด็กหญิงแซนดี้ เธอเป็นหัวหน้าห้อง เธอต้องทำให้นักเรียนคนอื่นดูด้วยนะครับ
ค่ะคุณครูชาเลน ค่ะเป็นหนูนะคะหนูจะปรุงยาแห่งความสุขค่ะเพราะว่ายาแห่งความสุขเมื่อผู้ใดกินเข้าไปจะมีแต่ความสุขและก็จะไม่มีความทุกข์เลยค่ะ
ดีมากหัวหน้าห้อง ครูจะให้ทุกคนนะครับ เรามาปรุงยาแล้วก็นำเสนอนะครับ
หูโจนาวิชานี้ฉันชอบมากเลยอะ
นั่นแหละล่ะโมนาคนส่วนใหญ่เขาชอบวิชานี้กันหมดเลยเพราะว่านอกจากจะปรุงยาแล้วครูเขาหล่อด้วยนะ
พูดถึงแล้วโรงเรียนนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะ นี่พิชิตภพ เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่าเธอจะปรุงยาเสน่ห์น่ะ
ใช่สิทำไมล่ะ
เธอจะเอาไปจีบโจนาใช่ไหม
หยุดเลยไม่ต้องพูดนะ ฉันจะทำให้นายต้นน้ำรู้ไม่ได้ว่าฉันแอบชอบโจนา คนแรกเด็กหญิงโจนาเชิญมานำเสนอครับ
โหโจนาคนแรกก็เธอเลย ขอให้เธอทำได้นะ
จ้าโมนา หนูจะปรุงยาแห่งความกระปี้กระเป๋าค่ะ ใครที่เหนื่อยล้าเมื่อกินยาตัวนี้เข้าไป จะกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เก่งมากโจนาปรบมือให้เด็กหญิงโจนาหน่อยครับ
เธอเก่งอ่ะโจนาฉันปรบมือให้เธอเสียงดังเลยนะโจนา
ต่อไปเด็กชายพิชิตภพเชิญครับ ผมจะปรุงยาเสน่ห์ครับเป็นยาที่ใครได้กินเข้าไปจะหลงรักครับซึ่งผมก็แอบชอบคนหนึ่งอยู่ครับ ขึ้นต้นด้วยจอจานครับ
โจนารู้สึกว่าจะมีคนแอบชอบเธอด้วยล่ะ
ฮ่าฮ่ารู้ไหมโมนาโจนากับพิชิตภพน่ะแอบชอบกันมานานแล้วนะ
หยุดพูดเลยนะชีต้า
อาอาเหมือนมีนักเรียนใหม่ด้วยครูอยากให้นักเรียนใหม่ลองมานำเสนอดูครับ
โมนาตาเธอแล้วนะ
อ๋อโอเคโอเค หนูจะปรุงยาแห่งความรู้ค่ะ เพราะว่าเมื่อใดที่คนคิดอะไรไม่ออก เมื่อกินยาแห่งความรู้เข้าไป ทุกคนจะมีความรู้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ไม่เชื่อลองนึกภาพตามหนูนะคะ
โอ้ยทำไมฉันคิดพลังอะไรไม่ออกเนี่ยแล้วอย่างนี้ฉันจะไปนำเสนอยังไงเนี่ย
อ้าว นายเป็นอะไรหรอ
ตอนนี้ฉันคิดพลังอะไรไม่ออกเธออย่ามายุ่งก่อนได้ไหมอ่ะถ้าฉันคิดพลังอะไรไม่ออกนะถ้าฉันไปนำเสนอฉันคงได้ศูนย์แน่ๆเลย
อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เอิ่มเธอลองดื่มยานี้ก่อนนะ
ยาอะไรอีกล่ะ
เออน่าเออน่ากินเถอะ
หืมจะคิดพลังออกเลยขอบคุณมากเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้า ถ้าคิดภาพตามก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหเก่งมากๆเลยครับมีการคิดภาพตามด้วยเออนักเรียนคนใหม่ชื่ออะไรหรอครับ
หนูชื่อโมนาค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะปรบมือให้เด็กหญิงโมนาหน่อยครับ
โอ้ยแกนักเรียนคนใหม่อย่างฉลาดเลยอะ
เออใช่ นางฉลาดเนาะ
หืม ฉันชอบผู้หญิงฉลาดแบบนี้ ฉันเริ่มตกหลุมรักเธอแล้วสิโมนา
เฮ้ยโมนา เธอเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
หล่อโจนาฉันแค่ให้ทุกคนนึกภาพตามเนี่ยนะ
นางโมนาฉันจะต้องคิดวิธียังไงให้เธอได้สูงคะแนน
สวัสดีค่ะคุณครูเจคริส
สวัสดีค่ะคุณครูเจคริส
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยังจำสัปดาห์ก่อนได้ไหมที่เราจะมาเรียนเรื่องการใช้พลังอย่างจริงจังแต่ว่าเสียเวลาไปตั้งห้าสิบนาทีก็เลยไม่ได้เรียนวันนี้เราก็เลยจะมาเรียนอย่างจริงจังนะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้พลังนะครับต้องไปทำที่อื่นนะครับเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ที่เลือกสถานที่นี้มานะครับเพราะว่าครูจะให้นักเรียนลองใช้พลังในการทำลายล้างดูนะครับ
หูโจนาขนาดนั้นเลยเหรอ
แหมโมนาถ้าไม่ฝึกอะไรโหดๆแบบนี้ไม่น่าใช่ครูเจคิดหรอกนะ
อาคนแรกเด็กชายต้นน้ำ
ครับ
เด็กชายต้นน้ำผ่าน
อ๋อ พลังทำลายล้างในที่นี้ก็คือทำให้ไอ้เจ้านั่นน่ะพังใช่ไหม
ใช่
คนต่อไปเด็กหญิงโจนา
ค่ะ
หูโจนาเธอเก่งมาก
ต่อไปเด็กชายพิชิตภพ ครับ
โห แต่ละคนคือเก่งมากเลยอะ
ก็เพราะว่าพวกพ่อมดแม่มดน่ะเขาฝึกกันตั้งหลายปีไงโมนา
ต่อไปเด็กหญิงนิวเยียร์
ค่ะ
อืม ถึงร้ายนางก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
หืมนางนิวเยียโมนาอย่าไปคบกับมันนะเธอรู้ไหมว่ามันร้ายมากคนทั้งห้องนะไม่มีใครอยากคบกับนางเลยสักคน
ต่อไปเด็กหญิงโมนาเธอเป็นนักเรียนคนใหม่สินะครูอยากให้เธอลองใช้พลังให้ทุกคนได้ดูหน่อยครับ
สู้ๆนะโมนา
จ้าโจนา
ฉันคิดออกแล้วฉันจะให้เธอนะใช้พลังทำลายล้างและทำให้ไอ้นั่นไม่พังรับรองศูนย์คะแนนอยู่ที่เธอแน่นอน
ฉันต้องทำได้โมนา
จังหวะนี้แหละฉันก็จะไล่มนต์ให้ไอ้นั่นนะมันแข็งแกร่งใช้เวทมนต์ทำลายล้างยังไงมันก็ไม่พัง
เอ๊ะ ทำไมมันไม่พังล่ะ
อ้าวเฮ้ยมันไม่พังได้ยังไงล่ะ
จริงด้วยไอ้นั่นนะแค่ต่อยหมัดเดียวมันก็พังแล้ว
เอ๊ะ ทำไมฉันสัมผัสได้ว่ามีคนร่ายมนต์ให้ไอ้นี่นะ มันแข็งแกร่ง
โคตรสะใจเลยนางนั่นนะได้ศูนย์คะแนนคนเดียว
การทดสอบในวันนี้สรุปแล้วนักเรียนทุกคนผ่านหมดยกเว้นเด็กหญิงโมนาเธอจะต้องปรับปรุงทีหลังนะครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะโมนา รอบนี้ไม่ได้คะแนน รอบหน้าก็ต้องได้คะแนนแหละ
ขอบคุณมากเลยนะ
ว่าไงล่ะจ้ายายศูนย์คะแนน เสียใจหนักมากจนมานั่งที่นี่เลยเหรอคะ
เอ๊ะ ที่ฉันได้ศูนย์คะแนน เพราะเธอใช่ไหม นิวเยีย
แล้วถ้าฉันบอกว่าใช่ แล้วจะทำไมล่ะ
หืม นางนิวเยียร้ายมากนักนะ หืม เจ้าแบบนี้ใช่ไหม ได้
โมนา เธอจะทำอะไรเนี่ย นี่ เธอจะเอาคืนฉันใช่ไหม
และถ้าบอกว่าใช่ แล้วทำไมล่ะ
แกร้ายนักนะ
นี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับการที่เธอทำให้ฉันได้ศูนย์คะแนน อ้อ อีกอย่าง เธอคงจะไม่รู้จักคำนี้สินะ ทำมาทำกลับไม่โกง
นางโมนา แก แกทำกับฉันแบบนี้เหรอหืมสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะนางโมนา
นี่แค่ สอง อี พี เอง นิวเยียทำแบบนี้เลยเหรอ ฝากติดตาม อี พี สาม จนถึงตอนจบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บาย